โอ้ยอมผมเหรอหัวดำดีเลย
ก็มี
นะครับใส่
เสือมีดหน่อย
พัสดุส่งมาสี่
เสือมีด
เป็นสาวขึ้นหลายเลยวะ
ผมนะ
เสือมีดหน่อย
ผ่านเสือพาไปและพิราวันชาแนลนะครับผม
เสือ มีดหน่อย
เดี๋ยวตะโชดพ้อง
ก็ขอขอบคุณนะผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับผมนะไม่ว่าจะมา
เอาลุ้นลุ้นลุ้นกันนะคะ
อ่าด้วยเหตุผลอะไรก็แต่นะเราดีใจที่ได้รับนะครับอืมส่วนของพี่เสือก็นะเป็นที่ทุกทาง
อะไรเอ่ย
ของเสือมีอะไรข้างใน
เห็นแล้ว
ยังไม่เฉลยอย่าเพิ่งเฉลย
แม่น
แต่ยังไม่บอก
เปิดก่อน เปิดก่อน
แน่นของเจ้าเลยมันเปิดนี่หักออกนะเชื้อ
สองกล่อง
ลุ้นกันว่าในนี้จะเป็นอะไรนะคะซีกล่องใหญ่ด้วย
สองกล่อง อืม
สามกล่องน้อยๆกล่องนึง
คุณมาก แต่มาลุ้นนะคะว่าโอ้
ของพี่เสือมาสอง
ของใคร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 มา
อืมมีชื่อ
เราก็เคยบอกว่าลูกของของครอบครัวเราที่
ของที่ส่งมาบางครั้งเป็นชื่อพี่ลาวันจริง แต่ว่าไม่ใช่ของพี่ลาวันนะคะ แต่ว่า
จะแม่เขียน
สะดวกกับ FC ที่ว่า
เออเออแล้ว
ขอผ่านมาแล้วเดี๋ยว
พร้อมเลยเลยไหน
แอดลอมก็จะดูว่า
เราก็ไม่ได้
เอ่อผู้ใหญ่ใจดีส่งให้ใครก็จะไปให้เขาอีกต่อหนึ่งนะคะ
แล้วของชอบทำไมในเยอะได้เลยเขาชอบน้ำมันน้อยสิ
อ่ะเดี๋ยวเปิดของพี่เสือก่อนแล้วกันเนาะพี่ลองแกะกล่องอยู่
เออ
อืม
นะครับก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
อู้
ว้าว
ชุดชุดม็อบ
อ๋อ
ถูศาลา
อ๋อ
อืม
ทำไมส่งมาบ่อยเหลือเกินเหรอ
พี่ต้องไปรักใช้มั้งละมั้งเนี่ย
เพราะว่าอัน อัน อันเก่ามันพังแล้ว
ของพี่ก็พังแล้วของพี่ที่ใช้ส่วนตัวแหละเอา
อ๋อเหรอ
อันเก่าพังแล้วนะฮะ
ไปมัน
FC เห็นว่า
มันเป็นไรพอไปนะปุ๊บมันรูดปรืดปรืด
FC เห็นว่าใช้ของมันพังมาหลายวันแล้วก็เลยส่งให่ม่มาให้
นี
โอ
ของคุณธาดานะคะ
้
ผู้ใหญ่ใจดี
ทิชชู่
บอกโทรมาบอกว่าจะเป็นทิชชู่เอาไว้ใช้ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวสมพรปากนะคะ FC
อื ม
ก็สองกล่องเลยนะคะ
อ่ะเปิดยังไง
นี่ก็เป็นทิชชู่เหมือน
อ่าทิชชู่
อ๋อมันได้แค่นี้เหรอ
กันนะคะ
อันนี้เป็นไม้ม็อบนะคะ
เป็นทิชชู่กับไม้ม็อบประกอบเป็นแล้วนะรอบนี้พี่เสือ
นี่นะคะ ธาดา
คาดว่า
ประกอบเป็นไหม
เสือทำได้
เอาเอาเอาจะบอกว่ามันไม่เป็นนะ
เสือต้องทำได้เสือต้องทำได้
นี่นี่นี่อย่างนี้ โอเค
เออ มันจะมีล็อกของเขาเหรอ
อืม
อ่ะไปที่บ้านส่งมอบไปที่บ้านต่อเลยมา
อาจารย์ไว้ตรงนั้นแหละค่ะ
เราส่งมอบหนึ่งที่เป็น
อ่ะ
เออมอบตรงนั้นแหละไว้ตรงนั้นแหละ
พิธีการ ไม่สนับสนุนกันเลย
เป็นอย่างนี้เหรอ อย่างนี้เหรอ
เอาปัง
อ่าแกะแกะอีกกล่องหนึง
ใคร
อ๋อนี่
อีกกล่องนึงนะคะ
ปัง ไม่ถึงใครมา
มีอันนี้มาอีกสองอัน
อ๋อ
เป็นรีไซเคิล
กลับไปคืน
ใส่ให้ดูที่ใส่เป็นไหมนี่
นี่ไงกำลังพยายามอยู่นะ
ได้แล้ว เป็นเป็นอัน
มันจะดังแก๊ก
อ้าว
หันมาทางนี้มั่งนะคะ
มันไม่แก๊ปอ่ะ
ฮะ
ต้องแก๊กดี
เอากดมันต้องปุ๊บดิเอามาตรง
อ่า
เออโอ้โหเสือ
ได้แล้วใช่ไหม
บอกว่ามันต้องแก๊ก
ทำได้
อันนี้ก็เป็นพัดลมเล็ก
อืม
ๆนะคะ คุณธาดาอีกนั่นแหละ
อืม
ของมอบให้แอดมินน้อยนะคะ
อืม
น่ารักน่ารักนะคะ
ลมชาร์จแบต
ของพี่เสือก็เป็นของพี่ตุ๊กตานะครับผม
ยาอาชิ ฝากให้แอดมินน้อยหน่อย
จ้าจ้ามา
อ้าว อันนี้นะคะ ฝากย่าอาชีให้แอดมินน้อยนะคะ
ขอพัดลม
ยายาหัน
และ
ดอกไม้
มายาหันมา
อันนี้
โอเค
ย่า คุณธาดาให้ทิชชู่ไว้ใช้ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวสองกล่อง
อ่ะถึงยาจิ อ่ะยายาไปรับมอบยาไปรับมอบไปยืนทางนู้น
ส่งมอบแล้วนะคะ
วางไว้ก่อนวาง
ยาไปยืนทางนู้น
ส่งมอบให้
ไว้ก่อน
ให้
ไปยืนทาง
เออไปยืนทาง
แอบทางนี้หน่อยแอบทางนี้
นู้น
นู้นไปยืนทางนู้น
หน่อย
เอ
เป็นทางการหน่อย
แกะออกมาด้วยแกะออกมาด้วย
อเอา
มันมัน
ให้เห็น
แกะแล้ว
มันอันนี้เข้าไม่ได้
เอาเฟรมนิดนึงครับเฟรม
นี่นะคะ ให้ญาติแล้วนะ
เอ
ค่
คะ
เป็นทิชชู่ใช้ในร้า
อโอเ
ะ
นนะครับ
ค
ขอบคุณนะค
ขอบคุณขอบคุณคุณ
ได้รับมอบ
ะ
ธาดาผู้ใหญ่ใจดี
สู่
อะไร
ร้านสม
นะคะขอให้
อ่ะพี่เสืออะไร
พรปากนะคะ
ร่ำรวยนะคะ
อ่ะอะไรอ่ะ
จากผู้ใหญ่ใจดี เอ้ามีอะไรอีกนั่น
คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะคะ
โอ้โห
ชามัว
มีอะไรอีก มีอะไรอีก
ผ้าเช็ดศาลาอีกเหมือนกัน
โอ้โห
ชามัว
โอ้โห
โอ้
หนึ่ง
พี่น้องหนึ่ง
ซับน้ำดีนะรุ่นเนี้ย
พี่เสือต้องใช้
เจ็ดสีเจ็ด
สาม
ต้องใช้ประจำวันนะ
สีเลย
สี่ห้าหก
โหล้างรถดีเลยเนี่ยล้างรถดีเลยเนี่ย
โอ
ขาดขาดสีเขียว
้
ต้องประจำวันแล้วใช่ไหมพี่เสือ
ต้อง ต้องใส่
ขาดสีเขียว
เช็ดประจำวัน
นะครบเจ็ดสีนะฮะ
ผ้าเช็ดศาลาประจำเจ็ดสี
ก็ขอขอบคุณพี่ตุ๊กตานะครับผมที่ส่งมาให้นะฮะเพื่อใช้ประโยชน์ในลานองค์ปู่นะครับ
อืม ค่ะ
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้องค์ปู่คุ้มครองให้สุขภาพให้ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ
อืม นี่ค่ะ ผู้ชายถู
สาระ
ผู้ชายถูศาลาอ่ะอ่ะเราจะต่อซะด้วยเนาะจะต่อพวงจะจบอ่ะเดี๋ยวดูป้าที่บ้านทำ
อืม
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
อะไรเนาะ
ขอบคุณคุณธาดาและขอบคุณคุณ
เห็นตา
ขอขอดูจะจับดูผ้าหน่อย
ตุ๊กตานะคะ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะ
โหนุ่มดีอะ
เอาเหรอ
คะ
ผ้านุ่มดีมาก
ปีกไก่
ผมชอบนะ
อ๋อ
เอาไว้ล้างรถ
อ๋อไปล้างรถก็ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
จะบอกว่า
อ๋อ
เอง
ไม่ได้ทำหมด
นะ
เอ๊ะวันนี้ จะไปไหนกันเนาะ
แต่เอ็นอาร์
สวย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 
ค่ะ
เออ
น้ำมนต์ให้อะไรใส่
นี่นี่นี่ไม่ข้าวเหนียวนะทำอันนี้นะเขาเรียกอะไรนะ
ใส่ข้าว
ซาว
โหน้ำมนต์ทอดวะนะ
โอ้โห
นี่น้ำมนต์ทอด นี่น้ำมนต์อ่ะ
อืม
บ้าพี่น้อง
spicy
รุ้งเลยนะนี่
บอก
spicy
ความอร่อยมันอยู่ตรงนี้ความอร่อยมันอยู่ตรงความร้อน
ย่าเมื่อคืนว่าเขาให้ทอด
อืม
ทอดไว้ให้เขาเขาตื่นมาอาบน้ำแต่งตัวแล้วกินข้าวเขาไปดูหนัง
จ้ะอ๋อนึกว่าจะไปดูมาแล้วมาแล้วย่า
ก็เลยออกมาให้ทอดให้ อืม
ไข่มาแล้ว
เออมา
นั่นไงนะเราก็ส่งมอบต่อไข่ให้กับทางครัวสมปรปากน้องฟางน้องฟางหิ้วมา
ลายเหมียเราก็มี
โอ้ไข่ไข่สามแผง
กินไม่ทันฮะ
สามแผง
น้องฟางคนเดียวกินไม่ทันต้องมาให้ <laughs> เอามาให้เพื่อนๆกินด้วย เอามาให้สวกินด้วยนะฮะ เพราะว่ากินไม่ทันนะน้องฟางกินคนเดียวในบ้าน
เออ ในนี้เหลือ
เออ
บ้าไอ้ใหญ่
เออไปอ่ะเช็คดูเด้อยายเช็คดูก่อนนะ
จ้าจ้าจ้าขอบคุณจ้า
อ่าเช็คดูก่อนนะในถุงด้วยในถุงด้วยอ่ะ
จ้า
อ่าส่งมอบส่งมอบต่อ
โอ้เสืองามเลยเนี่ยขยี้ใบ
ช่วยกันกินนะกินน้องกินไม่หมด อ่ะน้องฟังหันมาลูกหันมานิดนึงหันมานิดหนึ่งอี
อะไรมีอะไรมา
พอดีโละไข่จากตู้เย็นมาให้ ให้ทุกคนกิน
อ๋อ
คนน้องฟังกินคนเดียวไม่หมด
อืม
เพราะว่า
ไข่ไข่
อ๋อแอน
ตั้งแต่เก็บไว้หนึ่งแผงเวลาก็ต้มไข่เออ
แอนไม่ได้กินอ๋อแอนไม่ได้กินนะ
หาแอนไม่กินไงเออน้องฟางก็เลยกินไม่ทัน
โอ้
นั่นแหละ
อะไรกันเนี่ยเมนูไก่
อ่า
คืนจุ
ทอด
สุดยอด
กรู
อยู่ใน
มาก
เข้ามา
ตู้เย็น
ครับผม
จ้ะ
ฮะ
ว้าว
อยู่ในตู้เย็นตลอด
แอน
จ้า
ไม่เสีย
ทอดกับข้าวเหนียวร้อนๆ
เช้า จุกรูเข้ามาในห้องค่อย
เออน้องเฟิร์นน้องเฟิร์นจุกรูน้องเฟิร์นเด้อ
อืม
ว่าทำไมแม่ของแม่ไม่เด้ง
เออ อ๋อแม่ยังไม่แม่ไม่ได้ไลฟ์เลยแม่ถ่ายคลิปเอา
โอ้ my god
ไม่ตื่นเช้าแล้วแต่ทำความสะอาดบ้านทำนู่นทำนี่เก็บเสื้อผ้าส่งซักอะไรประมาณเนี้ยโอ้หลายอย่างอยู่
อืม
เขาจะพาไปแล้วนะ
จ้าจ้าเออแม่เห็นเห็นลุงแล้วเมื่อกี้แม่บอกลุงแล้วอืม
นี่คือ GFC
ลูกชอบไฟอ่อน
ก็เลย
ไทยบ้าน FC
อืมน้องน้ำมนต์วันนี้
ไทยบ้าน FC สูตรไก่ทอด
น้องน้ำมนต์อยากไปดูหนังนะคะค่ะอ่าวันนี้ลุงช่างก็
GFC
ไทยบ้าน FC
ๆยังยังยังไม่เหลืองทอดแรง
แต่ว่าไม่รู้
เมื่อคืน
ไม่ได้
จะไปเวลาไหนอ่ะ
เมื่อคืนนี้
นี่นะเด็กๆก็จะไปดูหนังกัน
ก็รีบกินก็เลยไม่เหลือง แต่วันนี้ได้การแล้ว
อ๋อได้การแล้ว
เมนูอะไรกันที่ครัว
อ๋อให้มันเหลืองหน่อย
ได้เหลืองเพราะอะไรป้าจะเป็นคนทอด
เออ อ๋อ
น้องสั่ง
น้ำมนต์ต้องถูกใจแน่เลย
เออน้องน้ำมนต์มาเอง
กับอันนี้
มันไม่ติดกระทะด้วย
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ไฟอ่อนๆนะ
เดี๋ยวแม่ไปกินข้าวต่อแล้ว
เมื่อคืนใครทอดนะ
หนู
ย่าย่า
ย่า
เอาเมื่อคืนย่าทอด
ย่าทอด
กี่ชิ้นเมื่อคืนย่า?